เรื่องเล่าผี ประตูศาลเจ้าที่ถูกปิดตาย มีศาลเจ้าแห่งหนึ่งในภาคกลางของไทย สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ศาลเจ้านี้เดิมทีเป็นที่สถิตของเจ้าพ่อที่ผู้คนศรัทธามาก เชื่อกันว่าท่านมีอำนาจช่วยคุ้มครองชาวบ้านจากโรคภัยและภัยธรรมชาติ แต่ก็เป็นเจ้าที่เข้มงวด ใครทำผิดกฎก็จะถูกลงโทษทันที ศาลเจ้ามีสองทางเข้า ประตูใหญ่ด้านหน้าที่ใช้ประกอบพิธี และประตูเล็กด้านข้างที่ไม่ค่อยมีคนกล้าเข้าออก เพราะเชื่อว่าเป็นทางของวิญญาณที่เข้ามาสักการะเจ้า หลายสิบปีก่อนมีเรื่องเล่าว่า คืนหนึ่งช่วงเทศกาล มีชายหนุ่มเมาสุรากลับจากงาน เขาไม่อยากเดินอ้อมไปทางประตูใหญ่ เลยผลักประตูเล็กด้านข้างเข้าไปในศาล เขาหัวเราะเยาะบอกว่า แค่ประตูไม้นี่มันจะศักดิ์สิทธิ์อะไร เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบศพเขาอยู่ตรงลานศาล ท่าทางเหมือนคนถูกบีบคอ ดวงตาเบิกโพลง แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ หลังจากวันนั้น ประตูเล็กก็ถูกตอกตะปูปิดตายไว้ ไม่ให้ใครเปิดอีก แต่แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 50 ปี คนเฝ้าศาลก็ยังเล่าว่า ในยามดึกสงัด มักมีเสียงเคาะประตูจากด้านใน ดังก้องเหมือนใครพยายามออกมา บางคืนก็ได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะแผ่วเบา อยู่แถวๆ ประตูนั้น ราวกับเสียงเดิมของชายที่เคยลบหลู่ ทุกวันนี้แม้ศาลเจ้าจะบูรณะใหม่ ดูสวยงามทันสมัย แต่ประตูเล็กด้านข้างยังถูกปิดตายเหมือนเดิม ไม่มีใครกล้าแกะตะปูออก เพราะมีคำร่ำลือว่า หากเปิดเมื่อไหร่ วิญญาณที่ถูกขังไว้จะได้ออกมา และจะไม่มีใครหยุดมันได้อีก